สิ่งที่ต้องเตรียมเลยจ้ะ ถ้วยที่ใช้ผสมนะ แล้วก็ พริกต้มจ้ะ พริกสูตรต้มนะคะ ผสมน้ำ ประมาณนี้จ้ะ แล้วก็มีพริกเผานิดหน่อยค่ะ แล้วก็น้ำปลาจ้ะ แล้วก็ซอสพริกนะคะ ชูรสนี่ แล้วแต่เลยจ้ะ แล้วก็น้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมที่เราเชื่อมกันไว้อะค่ะ เอามาใช้ประโยชน์ได้เลยนะ แม่ตาน้ำจะเริ่มปรุงเลยนะคะ แต่จะกะปริมาณนะคะ ว่าจะทำมากทำน้อย อันนี้แม่ตาน้ำจะผสมให้ดู ใช้ไอ้นี่2 ทัพพี ก็ใส่พริกไปเลยจ้ะ ใส่พริกไป3 ช้อนพูนเลย แล้วก็ ที่เขาผสมแม่ตาน้ำไม่แน่ใจว่าเขาจะใส่อะไรลงไปมั่ง ใส่น้ำปลาไปเลยจ้ะ โอเค เราชิมเอาเนาะ แล้วก็ซอสพริกเลยจ้ะ เท่าที่ดูสีนะคะ แต่ขอคนนิดนึง แต่ว่าแม่ตาน้ำไม่แน่ใจว่าเขาใส่พริกเผาไหม แต่ว่าถ้าเป็นยำพวกหอยเนี่ย ถ้าใส่พริกเผามันจะน่าจะกลมกล่อมขึ้น แม่ตาน้ำจะใส่พริกเผาไป ครึ่งช้อนโต๊ะจ้ะ ถ้าใช้เครื่องปั่นทุกอย่างรวมกันมันก็จะเนียนดีจ้ะ แต่นี้เราไม่ได้ทำเยอะเนาะ อันนี้ก็ได้หลายจานเลยจ้ะ ก็คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ มันจะประมาณนี้จ้ะ แล้วก็บีบมะนาวลงไปเลยค่ะ ตะกี้แม่แต่น้ำใช้น้ำตาล ไอ้2 จวักอะ2 ทัพพี แม่แต่น้ำจะบีบมะนาวไปลูกหนึ่งก่อน เปรี้ยวก็เหมือนกันนะคะทุกคน เปรี้ยวหวานแล้วแต่รสชาติที่ทานกันนะคะ จะปรุงมากน้อยเหมือนกัน ไอ้นี่ค่อนข้างได้หลายจานเลยค่ะ ที่เขาทำเขาแค่ตักมาราดคลุก คลุกเฉยๆจ้ะ แม่แต่น้ำจะชิมเนาะว่าขาดอะไรไปไหม หวานได้แล้วนัวได้แล้ว ขอเปรี้ยวอีกหน่อยค่ะ แม่ต้นน้ำเห็นเขาทำใส่เป็นแกลลอนก็อาจจะใส่น้ำส้มสายชูหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจเนาะ แต่ของเราก็สูตรของเราเอา ประมาณนี้จ้ะ ก็ชามประมาณนี้ คือตอนปรุงก็ถ้าอยากได้กลิ่นของเปลือกมะนาวก็ ค่อยบีบมะนาวใส่ไปก็ได้จ้ะ แต่ถ้าจะทำสำเร็จรูปไว้อะ ก็คลึงมะนาวให้ผิวเขาออกมันๆก็ล้างออกให้สะอาดจ้ะ ค่อยมาคลุกนะ จะได้ไม่ขม ทุกอย่างมันสุกหมด นอกจากน้ำมะนาวก็อยู่ได้หลายวันค่ะ ถ้าใส่ตู้เย็นไว้ เนี่ยจ้ะ ออกเปรี้ยวแล้ว ไม่ได้หวานมากค่ะ ประมาณนี้นะทุกคนนะ มองเห็นเนาะ ยำป้าจ๋า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปรุงยำกันเลยค่ะ เรามาปรุงกันเลยค่ะทุกคน ตะกี้ไม่รู้จะได้ยินกันไหมตอนที่แม่ต้นน้ำปรุงน้ำยำให้ดู เสียบไมค์ไว้ที่ตรงหน้าอก แต่ว่า ไม่เสียบไอ้ตรงสายไมค์ใส่โทรศัพท์ <laughs> ชีวิต นี่จ้ะ ยำของป้าจ๋าเขาก็จะมี ผักชีฝรั่งค่ะ แล้วก็มีหอมแดง ตะไคร้จ้ะ นะ แล้วก็ มีหอยนางรม แล้วก็ หอยแครงค่ะ เอาเปลือกออกนะจ๊ะ ของเขาจะเป็นประมาณนี้เนาะ เขาก็จะใส่ ตะไคร้ลงไปเลยจ้ะ ตะไคร้เยอะจัง หอมแดงจ้ะ ที่แม่ต้นน้ำหยิบนี่ไม่ใช่อะไรนะทุกคน ชิ้นมันใหญ่ แล้วก็ ใส่หอยลงไปเลยค่ะ หอยที่เตรียมไว้ จะ2หอยเลยทีเดียวนะคะ จะใส่ยำ จ้ะ มองเห็นเนาะ แล้วก็ตักน้ำยำใส่เลยจ้ะ น้ำยำที่เราปรุงไว้เมื่อกี้ ราดเลย ชอบมากชอบน้อยก็แล้วแต่เลยจ้ะ คลุกเลยค่ะทุกคน นี่นะจ๊ะ ที่จริงใส่ตะไคร้เยอะๆมันก็อร่อยนะ หั่นใส่แบบนี้ เดี๋ยวขอใส่อีกนิดนึงนะจ๊ะ แม่ต้นน้ำก็กลัวมันจะเยอะจัด เพราะเราไม่เคยยำประมาณนี้ ชอบน้ำชุ่มน้ำฉ่ำอะไรก็ แล้วแต่เลยนะคะ ชอบน้ำเยอะๆก็ใส่เยอะๆ ที่ทำเมื่อกี้ถ้วยยังเหลือเท่านี้ ตักไป2-3ทัพพีละ ง่ายใช่ไหมคะทุกคน ครัวแม่ต้นน้ำก็จะแคบๆรกๆนิดนึงนะจ๊ะ อย่าว่าแม่ต้นน้ำนะ ใส่ไปเลยจ้ะ เสร็จแล้ว เห็นไหม มันก็ประมาณนี้อะจ้ะ ถ้ากลัวไม่ฉ่ำก็ตักน้ำราดไปอีกหน่อยนึงนั่น กลัวสีสันไม่สวยงาม แล้วก็ตามด้วย อุ้ย กระถินจ้ะ แล้วก็หอมเจียวเลยจ้ะทุกคน อุ้ย พัดลม ปลิว เสร็จเรียบร้อยค่ะ แม่ก็ยำขายก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กแป๊บหนึ่งแม่ค้าพูดก็เพราะ ป้าจ๋ายำสองหอยยำมารยาทงาม อันนี้ก็เป็นยำป้าจ๋าแม่จุ๋มอะไรก็แล้วแต่ค่ะ <laughs> เนี่ยแม่ต้นน้ำก็ทำได้ประมาณนี้ค่ะ เนาะมันก็เพิ่มเติมมาจากที่เราทำยำประจำก็คือ ถ้าเป็นยำหอยก็คือซอสพริกแค่นั้นเองจ้ะ ไม่รู้เขาใส่หรือเปล่านะ แต่แม่ต้นน้ำเห็นมันเป็นน้ำแดงๆแม่ต้นน้ำก็มโนอีกเช่นเคยค่ะว่ามันต้องมาประมาณนี้ เท่าที่ดูจากสีสันที่เขาปรุงแล้วจ้ะ ประมาณนี้เนาะ เสร็จก็ถึงขั้นตอนการชิมกันเลยจ้ะทุกคน หอย นี่ก็จะมีตะไคร้ หอมแดง ที่เขาทำมันก็ไม่ค่อยเห็นตัวหอยก็หอยมันกระปุกหนึ่งเนาะ ค่านู่นค่านี่ กว่าจะได้กำไรไหมคะก็พอเคี้ยวเข้าไปแล้ว มันจะหอม หอมตะไคร้ค่ะสูตรเนี้ย ยำสองหอย อีกคำหนึ่งนะทุกคนเสร็จแล้วค่ะ ชิมให้ดูแล้วนะ เปรี้ยวหวาน อันไหนรสชาติเผ็ด ไปลดหลั่นเอาเองนะคะ กะเอาเนาะ เท่าที่เท่าดูคอร้องท้องร้องแม่ต้นน้ำ เท่าที่แม่ต้นน้ำทำให้ดูก็จะประมาณนี้จ้ะนะจ๊ะทุกคน ป้าจ๋ายำสองหอยยำมารยาทงามก็ แค่นี้เลยค่ะทุกคนลองทำทานดูนะคะ ค่ะ งั้นส่งแค่นี้เลยจ้ะทุกคนโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า